คนจริงคนจริง กูกดผิดไอ้สัส กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะวันนี้มาอยู่เกม GTA ออนไลน์นะวันนี้มาเล่นในโหมดออฟไลน์นะครับผมนะผมอยู่กับ ตังนะครับผมคนเดิม ไม่ cast แล้ว PB cast นี่มั่ง ครับวันนี้เราจะมาจับปิกาจูกันนะครับผมเห็นกระแส Pokemon GO นี้มาแรงมากเลยนะฮะ ต้องไปจับปิกาจูอะไรกันหน่อยแล้วนะครับผมจังหวะนี้ โอเค go go ขอเปลี่ยนคันก่อนนะขอเปลี่ยนคันก่อนมันต้องมีรถแรงๆมันต้องมีรถแรงๆในการจับโปเกมอนหายากเผื่อมันหนีเผื่อมันหนี โอ้ย อะไรมึงเล่นโปเกมอนเปล่า ไอสัตว์ตรงนี้มันมีเสา ให้หมุนนี่หว่า มันมีเสาให้หมุนนี่หว่า เดี๋ยวมาเปิดซากุระตรงนี้แม่งเลยนะครับผม มึงไปไหนอีป้า เสานี้กูคุ้มเฮ้ย เจอแล้วคนเล่นโปเกมอน มึงเปิดซากุระเหรอ เฮ้ย คุณครับ มีตัวอะไรแล้วครับผม ผมมีบิกาจูแล้วครับ อ้าว ยึดแม่ถามว่ามีบิกาจูยังนี่สัตว์แม่งผลักกูเฉยเลย อ่ะ มีคนเล่นโปเกมอนครับจะมาหมุนเสา มึงจะมาหมุนเสาเหรอ ไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงจะมาหมุนเสาใช่ไหมกูรู้มึงจะมาแย่งโปเกมอนกูรู้ฮ่า มึงอีกตัวมึงอีกตัว <laughs> เอาละตามล่าโปเกมอนนะผม เวลาเล่นก็ ต้องระมัดระวังด้วยนะเรื่องการความปลอดภัยของการเล่นเกม Pokemon GO นะผมเนี่ย ก็ รู้สึกจะเป็นแบบ ประเด็นกันเยอะเลยนะครับผมนะไอ้ยี่นี่ขับรถตามจับโปเกมอนใช่ไหมกูรู้ อีแม่งหลบแม่งหลบหลบดิจิตอล แม่งหลบแม่งหลบ แม่งหลบแม่งหลบ นะครับผมถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับผม เราจะไปตามจับปิกาจูกันต่อไปนะครับผม <coughs> เปิดเสาล่อโปเกมอนก่อนนะครับผม เปิดเสาล่อโปเกมอนก่อนเดี๋ยวมันจะมีพวกคนมาครับเดี๋ยวต้องนั่งเปิดเสานะฮะล่อโปเกมอนก่อน ต้องวางอะไรนิดหน่อยนะเพราะเดี๋ยวคนมันจะมาเยอะครับผม ต้องบอกว่านี่คืออาณาเขตเรานะครับแล้วก็เปิดโทรศัพท์ครับจับโปเกมอน เดี๋ยวจะมีคนมาครับเราเปิดเสาไปแล้ว อ้าวคุณตำรวจ เล่นโปเกมอนด้วยเหรอ ผมก็เล่นเหมือนกันอุ้ยยิงผมไหมเนี่ยอุ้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 ย อุ้ย ใช่ครับเขามีกฎหมายห้ามจับโปเกมอนในที่ ที่ราชการนะครับผมหรือที่อะไรอย่างนี้นะก็ ทำผิดอาจจะโดนจับได้นะผมมาจับโปเกมอนในที่ห่วงห้ามนะคือเขาห่วงครับผม <laughs> คือมันเป็นโปเกมอนหายากคือเขาจะเอาเก็บไว้เองนะแล้วยึดยิมไว้เองอะไรประมาณนี้ นะครับผม <laughs> ห่วงกันขนาดนี้เลยถึงก็แบบโอ้ขับฮอไล่ตามอ่ะ แบบห่วงมากอ่ะ เอาละครับหลังจากที่ผม แลกโปเกมอนกับคุณตำรวจไปนะเขาก็ รู้สึกเหมือนจะสงบศึกขึ้นแล้วนะครับผมกับคุณตำรวจคนนี้นะหยัดใต้ดินโหยิงผมเละเลยเพื่อที่จะเอาโปเกมอนแบบตัวเดียวนะครับผม สุดยอดมากครับ คุณรู้สึกแบบ <laughs> ผมไม่พอใจโปเกมอนผมเลย นี่ผมใส่ชุดแบบว่าป้องกันอุบัติเหตุอะไรเลยเนี่ยแบบเพื่อเล่นเกมนี้อุ้ยเหยียดแม่เป็นมวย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 เหรอเป็นมวยเหรอเป็นมวยเหรออ่ะอุ้ยจะเล่นของอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวนสวนสวนเหรอครับสวนเหรอ สวนเหรอมาดิมาดิเอ๊ะจะยิงจะยิงจะยิง จะยิงยังไงยังไงยังไง ยิงไหมจะยิงไหมเอามายิงกูเก็บเอามายิงอะไรสัตว์ โอ้โหปิว พิกัดที่จับปิกาจูได้100%เลยนะครับผม นะครับ นี่ครับพิกัดนี้ครับ จับปิกาจูได้ 100% เลยนะถ้าไปในตอนนี้ ในเว็บบอกนะครับผม เราต้องรีบไป ขับเลยเละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยขับไม่มองทางอย่างเงี้ย จะถึงแล้วปิกาจู เจอกันแล้วมาขับมาตั้งไกลเพื่อตามหาปิกาจูเลยนะครับผมโอ้ยจุด จุดอุ้ยจุด เจอเสาเจอเสา ขอลงก่อนครับผมจับเสาขอหมุนก่อนขอหมุนก่อน ครับผมโอ้โหดูเธอสิครับอุ้ย คุณมาต่อยผมทำไมเนี่ยฮะเอาไงอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยหลบหลบหลบโอ้โหมาเป็นดงมาเป็นดงเอาไงเอาไง ลุมเหรอฮะ ห่วงเสาห่วงเสาห่วงเสาขอแค่มาหมุนเฉยๆอุ้ยอุ้ยเอาไอ้เหี้ยผิดเมาหมัด ว่ะ หยุดไงหยุดผมว่าหยุด หยุดไงสัตว์โอ้ย ดูชุดด้วยดูชุดด้วยกูป้องกันเต็มที่ครับกูรู้จะมีพวกขี้เหี้ยอย่างมึงเป็นหัวหน้ายิมใช่ไหมกูรู้หัวหน้ายิมใช่ไหมสัตว์ หัวหน้ายิมเหรอไอ้ลูมเลยหัวหน้ายิมเหรอสัตว์หัวหน้ายิมเหรอ หัวหน้ายิมเหรอสัตว์หัวหน้ายิมเหรอ อะโอ้โหไอ้เหี้ยเข้ามาเรียงตัวเลยสัตว์ โอ้โห โอ้โหมันเข้ามาเรียงคนเลยเหี้ยไม่ไหวแล้วสัตว์ โอ้โห กูลืมไปเหี้ยเป็นระเบิด จิตใจพวกเขาทำด้วยอะไรครับผมเหตุใดถึงไม่รักกัน
Hey, Rocco, it's me.
โอ้โหทำร้ายผมจนตายเลยนะครับผมเมื่อ กี้
I had the worst food poisoning last night.
ตอนนี้ก็เช้าแล้วเดี๋ยวเราจะตามหาเทรนเนอร์นะครับผมคนที่ จับโปเกมอนตอนเช้าๆนะ
UTI, I just said.
ก็ เราเจอคนเล่นแล้วครับผม
Oh, fuck you. I don't have a yeast infection.
คุณ เล่นโปเกมอนใช่ไหม ผมก็เล่นเหมือนกัน
My favorite game.
นี่
See ya.
คุณได้ตัวอะไรแล้วอะ ฮะแลกกับผมไหมตียิมไหมตียิมไหม
Get their money back.
อ้าวชวนตีด้วยก็ไม่ตีฮะ
They're making right.
ชวนตีด้วยก็ยิงเหรอศาสตร์ยิงเหรอยิงเหรอ อะไรมองอะไรฮะคนเขาจะเล่นโปเกมอนมีอะไร อุ้ยมันเอานะอุ้ยจะบวกเหรอจะบวกเหรอ จะบวกเหรอ มึงหยิบมาเลยหยิบมาสู้กันหยิบมาสู้ มาจะดวลก็มาจะดวลมาหยิบมาเลยหยิบมาเลย ยังไงมึงหยิบโอ้โหกูให้หยิบมือถือหยิบมือถือหยิบมือถือมาไงฮะ หยิบอะไรมาเอาละครับเปิดนี่ก็จะล่อเหยื่อโปเกมอนโอ้โหผู้เคราะห์ร้ายครับผม ผู้เคราะห์ร้ายโดนแทนแล้วตำรวจนะผมเอาหาย เข้ามาถึงบ้านก็เอ้ยคนใช้ผมเล่นโปเกมอนด้วยเหมือนกันนะผมคนนี้นะเป็นคนที่เฝ้ายิมตรงบ้านผมเลยนะผมเป็นคนโทรให้ตรงนี้เป็นยิม โทรหาศูนย์โปเกมอนเลยนะผมจะจ่ายไปหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยนะเพื่อที่จะให้ตรงนี้เป็นยิมนะผม ก็นี่ครับคนเฝ้าของผมครับเถื่อนพอครับเถื่อนไม่เถื่อนเดี๋ยวดูครับผมนะฮะ เถื่อนแค่ไหนวะ เถื่อนแค่ไหนเห็นไหมครับผมโอ้โหเถื่อนแค่ไหนครับ ปาระเบิดไม่วิ่งด้วยเคเถื่อนแค่ไหนวะคนจริงคนจริง กูกดผิดไอ้สัส โอ้โหเศร้าใจเลยครับผม นะ เศร้าใจเลยดูดิโอ้โหหน้าแบบเป็นรอยเย็บ การจับโปเกมอนนี่มันช่าง ลำบากโอ้โหดูขอบตาเดี๋ยวไม่ได้นอนเลย <laughs> การจับโปเกมอนนี่มันเป็นอะไรที่ลำบาก เกินมนุษย์เราที่จะทำได้เลยนะถ้าพูดถึงจับครบนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่โอ้โหสวยจังเลย น้องเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่น้องดิคุณ มันโกด้วยเหรอ ผมก็เล่นนะ เอา คุณ นี่ดูตัวผมไหมดูตัวผมไหมนี่ โหดโหดโหด คุณ หยุดคุยกันก่อนหยุดคุยกันก่อนดิเอาไปไหนหยุดคุยกันก่อนหยุดคุยกันก่อนไปไหน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คุณ โอ้โหนี่ครับ พลเมืองดีครับผมออก กำลังกายนะผมวิ่งตามหาโปเกมอนนะครับผมโอ้โหนี่ครับ ข้อดีของโปเกมอนโกก็มีนะครับผมนะก็ทำให้ คนวิ่งอย่างนี้นะวิ่งตามหาโปเกมอนออกกำลังกายนะครับผม นะเราต้อง ขโมยเขาหน่อยสงสัยเขาได้เยอะแล้วต้องไปขโมยโปเกมอนเขาหน่อย นะครับผมโอ้นี่ครับโทรศัพท์ร่วง โทรศัพท์ร่วงครับ เก็บซะจำได้เลยจุดนี้กูจำได้เลยกูขับวนเลย จุดนี้จุดนี้ จุดนี้เอง จุดนี้แหละจุดเสากูจะหมุนเสาจุดนี้แหละ อย่า จุดนี้เป็นของกูประกาศศักดาก่อน จุดนี้กู เป็นคนลงไว้กูเป็นคนลงซากุระไว้ ประกาศศักดาก่อนครับประกาศศักดาก่อนจุดนี้กูเป็นคนลงซากุระไว้อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่งมาอย่าทะลึ่งมาอย่าทะลึ่งมาเอ้ยใครยิง ใครไหนใครจะหวดโปเกมอนเขาทักทายมาแล้วใครวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ กี่โมงกันเนี่ย ใครทักทายมา กูเจอแล้วเฮ้ยเพื่อน จะจับโปเกมอนเหรอนี่ดู จะยิงกูทำไมเราฮะ จับโปเกมอนยิงกูทำไม นี่โปเกมอนหยุดหยุดหยุดเอาโปเกมอนเอาโหไอสัตว์บอกให้หยุดไม่หยุดอีก <coughs> เอ้ยกาดอย่ายิง โอ้ ผมขอยืมรถหน่อยครับผมจะไปตามหาโปเกมอนครับนี่ครับขอดีๆด้วย ผมจะไปตามหาโปเกมอนครับ เอ้ยมีสัญลักษณ์ท้าดวล ลืมดู เอ้ยหลบสิคุณผมจะไปท้าดวล ยังไง คุณจะดวลผมไหม ใครวะ เอ้า คุณจะดูกับผมเหรอนี่ผมมีปิกาจูนะคุณดูไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเป็นมวยไหมเนี่ยครับเป็นมวยเปล่าเป็นมวยเหรอเป็นมวยโอ้โห ต่อยสองทีร่วงเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับนี่คือยิมแหล่งรวมโปเกมอนชั้นดีเลยนะครับผม เป็นแหล่งรวมแบบว่าเขาเปิดเสาตลอด 24 นะครับผมเราจะมาจับปิกาจูกันนะครับผมปิกาจู คนไหนจับได้มั่งเอ่ยนะครับ
Follow me, honey.
เสียไปแล้ว40นะค่าจับปิกาจูนะปิกาจูที่เสียตังค์นะครับผม8บวกเลยนะอายุไม่ถึงห้ามดูเลยนะครับผม <laughs> โอ้จับปิกาจู โอ้ my god โอ้ yeah จับปิกาจูขอจับไงวะลืมละไม่เล่นนาน จับปิกาจูโอ้โหจับปิกาจู หลอกลวงประชาชนไอสัตว์หลอกลวงหลอกลวงฮะมึงหลอกให้กูมาที่เหี้ยเนี่ยฮะแล้วก็มาแดกอะไรของมึงโอ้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 อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบได้หลบได้เว้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยหลอกเหรอหลอกเหรอหลอกไอสัตว์หลอกเหรออย่าอย่าอย่ากูเป็นมวยนะอย่าเอาต่อยต่อยล้มอุ้ยไอสัตว์กูต่อย วนเสาวนเสา อุ้ย อย่าอย่ากูจะตายแล้วแม่เจ็ด ยังไงยังไม่ตายเตะเตะซ้ำเตะซ้ำเตะซ้ำเตะถีบด้วยนี่เฮ้ย เราเจอแล้วครับเจอปิกาจูแล้วครับ เจอแล้วครับ เอ้ยโย่น้องสาวปิกาจู ไอ้สัสมึงไม่ใช่ขายใช่ไหมแล้วมึงมายืนทำไรดึกดื่นเดินกูก็มึงไปไหนมึงไปไหน ยิงตูดมึง นี่มึงมีไข่เหรอ มึงหลอกกูเหรอ อุ๊ย เราเจอน้องสาวครับผม น้องสาว น้องสาวมีปิกาจูยังเจ๊เดี๋ยวพี่พาไปจับไหม ฮะ ปิกาจูอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปจับแง่แต่ยังไม่มีครับผม โอเคครับน้อง ก้มไปจับเลยครับ ปิกาจูอยู่ข้างล่างครับก้มไปจับเลยนั่นแหละครับผม
Oh, yeah.
กำลังนี่ครับวิธีปาบอลนะครับผมต้องแบบ
My face.
ม้วนม้วนม้วนต้องแบบหมุนหมุนหน่อยนี่ต้องแบบขึ้นลงขึ้นลงในการปานะครับผม <laughs> เหี้ย
Come on face.
ปาบอลปาบอล โอ้เป็นลูกเลยแล้วปาไปสองลูกเลย พอลาดินหลุดแล้วมันจะหลุดดังแบบดัง เงี้ยโบง โคตรจังไรแมนเลยครับผม โอเคครับเมื่อไหร่จะเสร็จครับผม โอ้โห กูเจอแล้วแก๊งร็อกเก็ต แก๊งร็อกเก็ตมึง เอาไปแล้ว แมวเอ้ยมึงเร็วจริงเลย ผมเดี๋ยวขอดูปิกาจูหน่อยนะ โอ้โหปิกาจูไอ้สัตว์ปิกาจูกู CP น้อยกว่าแม่งอีก มึงเอาปิกาจูมา เอาปิกาจูมาเอาปิกาจูกูคืนมา สัตว์ เฮ้ยถ่ายรูปอีนี่ถ่ายรูปกูเฉยเลยเหี้ย ถ่ายไหมกูไม่ใช่เน็ตดอลนะ ถ่ายรูปกูเฉยเลยสัตว์ถ่ายรูปกับรูปกูแล้ววิ่งไอ้เหี้ยแม่ไม่ขอลายเซ็นไม่ขอลายเซ็น ไม่ขอลายเซ็นแล้วอีป้านี่ก็ยืนหักพองเหรอ ยืนดูแล้วไม่ขอลายเซ็นพวกมึง อีป้าไม่รู้อีโนยเนกตัว โอ้ยนี่กูไล่หมดเลย ตรงนี้มันเป็นจุดของกูมันเป็นจุดไอ้นี่จุดหมุน ยืนคุยอะไรสัตว์นี่มันจุดหมุนกูกูไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้มากูสับเปิดซากุระไว้แถวนี้ถิ่นกูอย่ายุ่ง มาอีกจะมาจับกูรู้จะมาจับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้การจับปิกาจูก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอ GTA นี้ก็ มีคนดูเยอะเดี๋ยวจะทำต่อๆไปเรื่อยๆครับผม วันนี้เจอกัน บ๊ายบาย ปิกาจู